สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะขณะนี้ผมยืนอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียนปราสาทวิทยาคมตำบลหินดาดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะฮะแหมให้ดูบรรยากาศนี่นะฮะพี่น้องประชาชนชาวพุทธเนี่ยนั่งรอกันนะฮะตลอดแถวตลอดแนวนะครับสุดลูกหูลูกตาเลย นะครับแล้วอีกประมาณ แปดร้อยเมตรนะฮะหลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์มาถึงจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะฮะ ต้องบอกว่ารถนี่ฝั่งตรงข้ามกับที่คนนั่งเนี่ยจอดตลอดแถว รวมถึงพี่น้องประชาชนนะฮะชาวพุทธที่มานั่งรอกันนะครับอยู่ตรงจุดจุดนี้ด้านหน้าโรงเรียนนะครับเยอะจริงๆเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกันหน่อยนี่นั่งกลางร่มกันฮะตากแดดกันเลยนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวมาดูนะฮะนี่คุณแม่นี่นั่งกลางร่มนะฮะเอาผ้ามาคลุมหัวเลยสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ มานั่งรอนานหรือยังครับคุณแม่ กี่โมงแล้วเนี่ย กี่ชั่วโมงแล้วนั่งรอ สองชั่วโมงแล้วเนาะโอ้โหก็นั่งรอกันเนาะเอาผ้ามาคลุมหัวนะนี่อยู่บริเวณหน้าโรงเรียนปราสาทวิทยาและนี่คือภาพสดๆนะฮะบรรยากาศสดๆด้านหน้าโรงเรียนปราสาทวิทยาคมนะฮะตำบลหินดาดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะฮะผ่านทาง Facebook เพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอกันต่อเนื่อง แล้วก็นี่ฮะเดินมาแล้วนะฮะหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งของโคราชแหมเดินนี่มาบอกกล่าวเล่าสิบพี่น้องประชาชนนะฮะแหมนี่มาอำนวยความสะดวกเดี๋ยวสอบถามน้องๆกู้ภัยหน่อยสวัสดีครับหน่วยไหนฮะแนะนำตัวหน่อย อย่าเพิ่งเดินเลยอ้าวจุดเลยนะ จุดเทพรักษ์เอามาทำอะไรกันบ้างวันนี้กู้ภัย มาเดินเคลียร์รถโอ้โหนี่สุดยอดมากนะ นี่เยี่ยมมากจริงนะฮะหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งของนครราชสีมาเรานะฮะ และอีกประมาณหกร้อยเมตรเนี่ยหลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์มาถึงจุดที่ผมยืนอยู่นะฮะนี่ โอ้โหลูกเด็กเล็กแดงนะฮะ นั่งกันนะครับเต็มไปหมดเลยหวัดดีจ้าคุณแม่มานั่งรอนานยังจ้า โอ้สักพักหนึ่งเนาะอ้าวนี่ฮะภาพบรรยากาศสดๆนะฮะนี่เด็กเล็กเด็กน้อยนะฮะนั่งรอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นกันนะฮะก็เป็นภาพที่เราชาวพุทธนะเห็นแล้วก็แหมมีความชื่นอกชื่นใจนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะเราคงนำเสนอ เรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นแล้วก็เป็นการนำเสนอเรื่องราวของพี่น้องชาวพุทธนะฮะ โอ้โหนี่นั่งรอกันวางน้ำกันจองที่กันนะฮะนี่ ตลอดแถวเลยจริงๆนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวผมเดินไปนะในขณะที่อีกตัวหนึ่งนะฮะก็อีกตัวหนึ่งคุณวิเนี่ยเชียงรายบุรีก็กำลังไลฟ์สดอยู่นำหน้าอยู่ด้วยนะฮะอยู่ข้างหน้าหลวงตาบุญชื่นนะฮะนี่ แหมเดี๋ยวเดินชนกันเลยดีกว่าเรานะฮะ โอ้โหสองมุมกล้องนี่ภาพนี่งดงามจริงนะฮะ สวัสดีทุกท่านฮะที่ติดตามชมนะฮะและนี่ก็เป็นหน่วยกู้ภัยปริสุทธโธนะฮะแน่เป็นไง ฮุกสามหนึ่งโคราชนี่วันนี้นี่โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่า เข้มแข็งจริงๆนะฮะ มาช่วยงานฮะเป็นลูกศิษย์ลูกหากันนี่ตั้งสองวันมาแล้วนะฮะนี่วันนี้เข้าวันที่สามแล้ว ฮุกสามหนึ่งนี่เข้าไปรับขบวนนะฮะตั้งแต่ยังอยู่ในเขตของลพบุรีนะฮะ ในเขตท่าหลวงเนี่ยนะฮะฮุกสามหนึ่งเข้าไปแล้วนี่โอ้โหมีกวาดถนนด้วย นะครับบรรยากาศนี่ตลอดแถวตลอดแนวจริง
ก็เตรียมรอแล้วนะครับ
โอ้โหไม่อยากจะบอกเลยนะฮะนี่
นะครับป้าคุณหน้าถนนนะครับสังเกตดู
สวัสดีค่ะมานานหรือยังเนี่ย มาเช้าเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยมาจากไหน
อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่อนามัยห้วยบง
เป็นเจ้าที่อนามัยห้วยบงอยู่ในพื้นที่แถวนี้เองนะครับแล้วก็มากวาดถนน มากวาดถนนนานหรือยัง
เป็น เอฟ ซี ที่บาง
โอ้เป็น เอฟ ซี ทั่วไทยนิวด้วยขอบคุณมากมากวาดถนนนานหรือยังเนี่ยตั้งแต่ตอนกี่โมง
เช้าแล้วค่ะตั้งแต่ สองโมงเช้า
แล้วคิดยังไงมาเดินกวาดถนนไหนลองบอกหน่อย
พอดีหนูเห็นคลิปหลวงตาเหยียบน้ำ
โอ้โห
หลวงตาผ่านห้วยบงหนูจะมากวาดถนน
โอ้โหเยี่ยมจริงๆนี่เป็นไงฮะเสียงของอาจิตอาสานะนี่แน่นอนนะฮะเดี๋ยวให้ชมกันหน่อย ก็เป็นภาพบรรยากาศที่หลายคนเนี่ยไม่เคยเห็นนะฮะว่าเอ๊ะข้างหน้าเขาทำอะไรกันข้างหลังเขาทำอะไรกันนะฮะแต่ว่าทั่วไทยนิวเราก็นำเสนอเรื่องราวนะฮะอย่างต่อเนื่องแล้วก็นำเสนออย่างทุกมุมนะฮะ หน่วยกู้ภัยนี่นะฮะ นี่เป็นไงฮะ เจ้าที่หน่วยกู้ภัยก็มีการใช้ลำโพงนะครับขยายเสียง นะครับเพื่อที่จะบอกพี่น้องประชาชนนะครับถึงข้อห้ามเช่นไม่นำปัจจัยนะครับมาถวายไม่นำกระเป๋าเงินกระเป๋าถือนะครับผ้านะครับรองเท้า แหมหลายคนก็นำลอตเตอรี่โอ้โหมีหลายประเภทเหลือเกินนะฮะแอบเงินไว้แอบลอตเตอรี่โฉนดที่ดินเอ่ยอะไรเอ่ยเยอะแยะไปหมดนะฮะก็เป็นข้อห้ามที่เราขอกันนะฮะเดี๋ยวจะทำให้ท่านเนี่ยอาบัติแล้วเราก็จะเป็นบาปเป็นกรรมด้วยนี่ภาพนี้สวยมาก อยู่ด้านหน้าของโรงเรียนปราสาทวิทยาคมนะฮะแหมเห็นทั้งภาพคนกวาดถนนเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยรวมถึงพี่น้องประชาชนที่นั่งรอกราบไหว้ขอพรนะฮะ
ตาฉันจะถ่ายจะมาขัดไหมเนี่ย เอาตรงนี้ก่อนอ่ะ
อ่านี่ฮะ
เดี๋ยว
อีกไม่กี่นาทีนะฮะ หลวงตาบุญชื่นกำลังจะเดิน มาถึงจุดที่ผมยืนอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวนี่คุณวิก็กำลังไลฟ์สดอยู่อีกหนึ่งเครื่องด้วยนะวันนี้นี่ไลฟ์สดพร้อมกันเลยนะฮะสองมุมกล้องเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวถามน้องหน่อยอ้าวสวัสดีฮะคุกขามหนึ่งมาเดินทำอะไรไหนบอกหน่อยสิ มาเดินทำอะไรมั่ง
หน้าขบวนหลวงตา
เพื่ออะไรบอกอะไรชาวบ้านเขาเมื่อกี้
อ๋อบอกว่าแนะนำมาค่ะ
แนะนำว่าไงมั่งไหนบอกสิ
รองเท้า
อ่าต้องถอดหมวกต้องถอด
ปัจจัยไม่รับ
ปัจจัยห้ามทุกห้ามซ่อนเออแล้วมีอะไรอีกพี่บอกไป <laughs> จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วอ้าวนี่เป็นแหมเป็นการบอกกล่าวกันนะฮะ เป็นการบอกข้อห้ามนะฮะที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยจะเดินบอกกันแล้วก็มีบางส่วนเนี่ยเดินแจกหน้ากากอนามัยกันด้วยนะฮะ นี่ฮะภาพบรรยากาศวันนี้โอ้โหอิ่มเอิบใจจริงๆนะฮะสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมอยู่นะฮะแล้วก็รวมถึง พี่น้องนะครับที่ สายตานะครับ เรียกว่าเป็นสายตาอะไรเขาเรียกว่าเป็นคนตาบอดแล้วกันนะฮะพิการทางสายตานะครับหลายคนก็เปิดนะครับทางเพจทั่วไทยนิวแล้วก็รับฟังเสียงอยู่นะฮะไม่ได้ดูภาพนะฮะ ตาบอด ข้างหนึ่งบ้างบางคนก็ตาบอดทั้งสองข้างเลยนะครับโทรศัพท์เข้ามาหาผมเนี่ย โอ้โหหลายวันแล้วนะฮะบอกว่าช่วยบอกหน่อยนะฮะว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วบรรยากาศเป็นยังไงนะอ่ะผมก็พยายามจะบอกนะครับเอ้าหวัดดีคุณบ่าวถินโอ้โหนึกว่าใครป้า ถอดรองเท้าเดินเลยนะแน่นอนจริงๆเลยบ่าวถิน
ไม่ทันคนอื่น
เดี๋ยวไม่ทันคนอื่นจะวิ่งหนีใคร อ้าวนี่ตะพุทธสวัสดีครับมานี่ลูกศิษย์ติดตามอีกหนึ่งคนนะฮะเป็นน้องใหม่ล่าสุดมาจากอ่าบ้านห้องแห่ตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมาจากที่เดียวกับผมเลยนะนี่ นี่หน่วยกู้ภัยนี่เดี๋ยวมาเจอกันหน่อยฮะ อ้าวสวัสดีครับผมอ้าว
สวัสดีครับผม
มาเดินพูดอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้
อันนี้มาประชาสัมพันธ์ครับเพราะว่าพวงมาลัยนะครับ
อ่าเดินไปด้วยฮะอ่า
พวงมาลัยเนี่ยให้ทางพ่อแม่พี่น้องเอาไปบูชาที่บ้านเป็นสิริมงคล
อ่า เยี่ยมมาก
ส่วนน้ำเนี่ยตอนนี้หลวงปู่อนุญาตให้แกะเอาไปทานที่บ้านได้เป็นสิริมงคลเหมือนกันนะครับ
ครับ อ่า ครับแบ่งไปทานกันเลย
ครับที่เหลือเอาวางไว้หลวงปู่จะนำไปมอบให้โรงพยาบาลด่านขุนทดนะครับในส่วนนี้
อ่าวันนี้จะนำไปเน่ามอบให้โรงพยาบาลด่านขุนทดนะ
ใช่ครับแล้วก็ที่ผ่านมาโรงเรียน
อืม ครับ
นะครับสถานีอนามัย
ฮะ
จัดการมาตลอดทางแล้วนะครับ
โอ้โหเยี่ยมจริงๆนะครับขอบคุณมากที่เดินบอกเขาด้วยเนาะโอ้โหนี่ฮะแล้วเดี๋ยวอีกมุมกล้องหนึ่งนะฮะคุณวิเชียงรายบุรีกำลังไลฟ์สดมาถึงผมแล้วเดี๋ยวผมเดินหนีก่อนฮะตัวดำๆยืนอยู่นี่โอ้คุณวิคุณวิไปอยู่กับหลวงปู่เลย โอ้โหนี่ไลฟ์สดชนกันเลยทั่วไทยนิวสองกล้องนะฮะเอามาใครจะหล่อกว่ากัน <laughs> จัดไปโอ้โหเหลือเชื่อนะท่านผู้ชม บอกแล้ววันนี้เดี๋ยวเดินไลฟ์กันให้เท้าแตกกันไปเลยนะฮะ โอ้โหนี่พี่น้องประชาชนชาวพุทธนี่นะฮะ นั่งรอกัน นี่เห็นแวบๆบุคลากรทางการแพทย์แน่เลยโอ้โห สุดยอดจริงๆอยู่โรงพยาบาลไหนไหนแนะนำหน่อย รอพอสตหินดาดโอ้โหสุดยอดนี่ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแหมเห็นตาโลโก้นี่รู้เลยเป็นบุคลากรทางการแพทย์แน่นอนนะฮะ มานี่ฮะมีทุกเพศทุกวัยนะฮะทุกหมู่เหล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนเฒ่านะฮะวัยรุ่นเด็กเล็กเด็กแดงนี่เป็นไงฮะโอ้โห หนูน้อยคนนี้น่ารักจริงๆเลยโอ้ถือนมมาถวายหลวงปู่แล้วลูกอืม นี่นะเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นจะให้นมกลับไปกินทายไว้ก่อนนะไม่เชื่อรอดู หลวงตาท่านเมตตามากนะฮะกับเด็กคนท้องคนพิการนะครับแล้วก็ คนแก่นะฮะท่านจะเมตตามาก นะครับท่านเจอเนี่ยท่านจะ มองหน้าลูกศิษย์รู้เลยนะฮะหน่วยกู้ภัยต่างๆก็จะทราบเลยนะเพราะว่า จะต้องหยิบนมหยิบขนมต่างๆเนี่ยผลหมากรากไม้นะฮะมาให้กับคนท้องให้คนแก่คนพิการแล้วก็ให้เด็กนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิว อยู่กันบริเวณด้านหน้าของโรงเรียนปราสาทวิทยาคมนะฮะ ตำบลหินดาดนะฮะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา บางคนบอกเอ้ยนครราชสีมาจังหวัดอะไรงงบอกโคราชถึงรู้โอ้โห
จังหวัดโคราชครับ
จังหวัดโคราชก็พูดได้เนาะบางคนบอกจังหวัดแม่ยะโมก็มีโอ้โหหลายคนนี่พูดต้องอธิบายหลายๆครั้งนะ
พอบอกโคราชก็อ๋อ
บอกโคราชอ๋อเลยโคราชบ้างเองนะฮะแต่บางคนบอกโคแน่นครราชสีมาจังหวัดอะไรวะงง โอ้โหนี่นั่งกันตลอดแถวตลอดแนวเลยแล้วนี่ริมถนนนี่นะจะบอกให้จะเดินไปฉี่ไม่มีที่นะฮะเพราะว่าเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอ้โหพี่น้องชาวพุทธวันนี้นะครับ หลั่งไหลกันเข้ามาโดยไม่ได้นัดหมายเอ้าสวัสดีครับพี่ๆทั้งหลายนี่อยู่ทำงานที่ไหนกันเนี่ย โรงเรียนเป็นครูที่เนี่ยโอ้เดี๋ยวจัดการหน่อยดิตอนเด็กๆตีผมไว้ครูแก้แค้นหน่อย <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นคุณครูเอาอนุโมทนาบุญเดี๋ยวคุณครูยกเอารวมกันเลยนี่เอาน้ำซ้อนน้ำเอานมไว้บนน้ำนะ
อ่าเรียงเลยก็ได้อ่ะ
อ่านั่นแหละเรียงแล้วยกทีเดียวเลย อ่ามาแล้วนะฮะ อ่าเงินทองเอาเก็บไว้เลยไม่ต้องเอามาถวายเงินทองเอาเก็บไว้ช้างม้าวัวควายก็ใหญ่เกินไปไม่เอานะฮะเอาน้ำเอาขนมนมเนยมาถวายท่านพอ โอ้โหสวัสดีครับคุณแม่จ๋า นี่โอ้โหเด็กๆเต็มไปหมดเลยนี่ปลูกฝังให้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนากันนะฮะโอ้โหนี่หลวงตามาแล้ว ผมนี่เดินโอ้โหไม่ทันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมคงต้องอยู่ตรงนี้ดีกว่านะฮะแล้วเดินกลับไปให้เห็นภาพบรรยากาศนะว่าหลังหลวงตาบุญชื่นเนี่ยเดินผ่านไปแล้วเนี่ยข้างหลังเขาทำอะไรกันบ้าง เนี่ยฮะคุณก้องสุริยาเนี่ยวันนี้มาเดินนะฮะแน่คอย ดูแลหลวงตาบุญชื่นนะฮะ โอ้โหนี่ฮะ มาครูบาไก่เนี่ยเป็นองค์สุดท้ายองค์ที่สี่ว่าสามเณรหายไปไหนแล้วนี่สิ เดี๋ยวต้องไปตามล่าหาสามเณรพราหมณ์ก่อนนะฮะ นี่ฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะฮุกสามหนึ่งฮะก็ขึ้นไปฮะหยิบจับ นะครับ คัดแยกนมขนมต่างๆนะฮะนี่ไว้แจกจ่าย นี่รถตู้สองคันเลยนี่ใส่น้ำด้วยนี่เราสายบุญนะ <laughs> สวัสดีค่ะอันนี้อยู่ที่ไหนคะ จากเคียนที่นี่ จังหวัดโคราชมหานครอ๋อไม่ใช่นครศรีธรรมเอ้ยนครราชสีมาเออ อันนี้
วันนี้หนีหน้าที่เป็นอสมค่ะ
เป็นอสมด้วยโอ้โห โอ้โหเป็นหลายอย่างเหลือเกินใจดีนะเราเนี่ย
วันนี้วันนี้ก็มาร่วมบุญกับหลวงปู่
อ่า
ขอพึ่งบารมีจากหลวงปู่
อ้าวไปขอให้ได้บุญเยอะๆไปเลยอ้าวนี่พี่ทองใบหวัดดีมาจากไหนมาจากไหนอีกทีนึง ภูพานจังหวัดสกลนครนี่เป็นลูกศิษย์เอกเลยก็ว่าได้คนนี้อุปถากอุปถัมภ์หลวงตาบุญชื่นอยู่นะฮะตอนสมัยท่านอยู่บนถ้ำนะฮะ อ่าผมนี่ รู้จริงนะฮะรู้ลึกด้วยนะฮะทั่วไทยนิวเราไม่ได้โม้นะฮะนี่ แล้วเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศนะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยกำลังเร่งเก็บน้ำนะฮะเดินเก็บน้ำเก็บ สิ่งของต่างๆที่พี่น้องประชาชนเนี่ยนำมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นนะครับ นี่ใครที่พิการทางสายตานะครับก็ฟังเสียงผมไปด้วย แล้วก็นึกภาพเอาแล้วกันว่าคนเนี่ยนั่งตลอดแถวตลอดแนวนะฮะ มารอถวายน้ำดื่มขนมนมเนยต่างๆนะฮะแล้วน้ำนี่โอ้โหกองเนี่ย ยาวเป็นงูเลยนะฮะนี่โอ้โห แล้วก็เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะวันนี้ก็ฮุกสามหนึ่งแล้วกู้ภัยหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ กำลังช่วยกันเก็บนะฮะ เก็บน้ำเอาไปไหนบางคนบอกเอ๊ะเอาไปไหนบางคนก็แหมไม่ใช่แฟนคลับตัวยงไม่รู้หรอกนะฮะต้องบอกกันก่อนน้ำเนี่ยเจ้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยช่วยกันขนขึ้นรถเดี๋ยวจะไปบริจาคตามจุดต่างๆนะฮะเช่นโรงพยาบาล นะครับโรงพยาบาลสนามวัดโรงเรียน นี่ฮะ เต็มไปแล้วหนึ่งคันนะครับนี่ไปแล้วฮุกสามหนึ่งนำไปหนึ่งลำรถแล้วนะฮะเดี๋ยวเอาไปตรงไหนฮะจุดนี้คันนี้
ที่อนามัยรพสตซับภูครับ
รอพอสตซับภูนะฮะนี่เสร็จแล้วก็จะลงในกลุ่มไลน์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังสรุปว่าแบบผมเป็นคนสรุป
นี่ โอ้เยี่ยมจริงๆนะฮะนี่ฮุกสามหนึ่งจากนครราชสีมาจุดห้วยบง
ครับผมครับ จุดห้วยบงครับฮุกสามหนึ่งจุดห้วยบงครับ
แล้ววันนี้นี่หัวหน้ากู้ภัยจะมาไหมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวท่านจะประสานมาอีกทีนะครับ
ประสานเลยบอกหัวหน้ากู้ภัยเนี่ยคุณเล็กฮุกสามหนึ่งเนี่ยบอกเลยเอาสปอนเซอร์มาฝากผมด้วยแล้วก็แบนแล้วพร้อมรังนกเลยนะ
ใช่ ครับพี่
<laughs> หยอกเล่นเดี๋ยวเขาเตะเอา นี่ฮะนี่ให้เห็นภาพเลยว่าหน่วยกู้ภัยนี่
ไปเดินข้างหน้ากันไปข้างหน้าก่อนเลยขี่ข้างหน้าก่อนเลย
เหนื่อยขนาดไหนนะนี่เป็นไงฮะ ยกน้ำกัน โอ้โหขยันขันแข็ง แล้วนี่ฮุกสามหนึ่งเนี่ยวันนี้มากันโอ้เป็นร้อย
นี่ชุดห้วยบงตามมาตั้งแต่สี่แยกลำพญาไม้แล้วครับพี่
สุดยอดแล้วแล้ววันนี้มากี่นายกี่นาง
วันนี้เฉพาะห้วยบงก็ประมาณยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่า
ตามตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
จุดอื่นด้วย
ครับจุดอื่นด้วยก็น่าจะประมาณร้อยกว่า
ร้อยกว่าโอ้โหนี่มากันเหลือเชื่อนะฮะนี่โอ้โหมาตากแดดกันตัวดำนะฮะรับบุญกัน นี่ฮะมีหลายคันนะฮะฮุกสามหนึ่งนี่นำรถกันมาวันนี้ยี่สิบกว่าคัน โอ้น้ำกี่ตันก็รับสบายนะฮะวันนี้ และน้ำนี่ที่คนมาถวายหลวงตาบุญชื่นนี่วันวันหนึ่งนี่เป็นสิบยี่สิบตันนะจะบอกให้นะฮะ อ้าวคุณแม่ยังไม่กลับเหรอ กำลังเตรียมตัวกลับเนาะขึ้นรถเนาะโอ้โหอ้าวเลยครับอ้าวเดินทางปลอดภัยนะฮะ อะไรนะครับ พักที่ไหนยังไม่รู้เลยฮะเดี๋ยวต้องรอประมาณสักบ่ายโมงแล้วพี่นะ บ่ายโมงเดี๋ยวอัปเดตทางเพจทั่วไทยนิวด้วย พิมพ์ไปใน Facebook กดทั่วไทยนิวเลย โอ้โหนี่ข้างหลังนี่ นะครับยังติดกันนิดๆหน่อยๆเพราะว่ารถต้องขนน้ำกันนะฮะ นี่ฮะก็มีการอำนวยการจราจรกันนะฮะอำนวยความสะดวกกันเจ้าที่หน่วยกู้ภัยก็ช่วยกันนะฮะโอ้โหเจ้าที่ตำรวจก็ช่วยด้วย อ่าเป็นความขยันขันแข็งนะฮะร่วมไม้ร่วมมือกันนะฮะเหล่าพี่น้องสาธุชนชาวพุทธ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ วันนี้นะครับ อยู่ด้านหน้าบริเวณโรงเรียนปราสาทวิทยาอีกหนึ่งกล้องนะฮะคุณวิเชียงรายบุรีเนี่ยกำลังไลฟ์สดอยู่ก็สามารถเข้าไปชมกันได้และเข้าไปชมอย่างต่อเนื่องได้ สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับวันนี้วันพุธที่ห้าธันมกราคมสองห้าหกห้าแหมผมก็ยังติดเดือนเก่าปีเก่าอยู่เลยนะ แหมวันนี้เนี่ยปีใหม่กันแล้วนะฮะเริ่มมาห้าวันแล้วนะตั้งแต่ปีใหม่มานะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะนี่ปิดกันที่ป้ายนี้โรงเรียนปราสาทวิทยาคมตำบลหินดาดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าจังหวัดโคราชบุรีนะฮะหลายคนก็บอกอยู่โคราชอยู่โคราชบุรีบ้างละผมก็เลยตามเขาหน่อยเดี๋ยวจะตกเทรนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวครับสวัสดีทุกท่านครับ